เปิดหนังสือดูวันนี้ เปิดวิกิดูดีกว่า มันจะบอกจำนวนด้วย
หวังว่ามันจะคือ saltpeter อันนี้นะ
มันเป็นเอไม่รู้
แอะ
ไม่รู้จริงๆนะ Steel Scaffolding Steel Rod Steel Ingot Steel โอ้ คอมข้างล่างทอดดี้น่าจะมีสูตร steel แล้วไหม
ใช่แล้ว
เยี่ยม
ความหวังของหมู่บ้านครับ เพราะว่าไอ้ saltpeter อันนี้แหละที่เอาไว้ใช้ทำ seed ไอ้ saltpeter
Saltpeter Seed มันเป็น dust อื่นอะแต่ว่ามันคงใช้ได้แหละ
ใช่ ใช้อันนี้แหละใน recipe
ใน recipe ผมไม่เห็นมีสูตรนั้นเลยลุง มีหรอ
ต้องย้อนกลับครับชายต้องไปที่เครื่อง Immersive อู้ว่าแล้วทำไม
โอ้ตลกอ่ะต้องย้อนกลับ
ว่าแล้วทำไมมันแหลกตันอีก
เออ
ทำไม
แล้วครับดิ
เอ้า เราต้องรีบย้ายให้หมดสักทีแล้วแหละจริงๆนะ เอาอันเปล่ามาวาง
รีบย้ายคือยังไงต่อท่อไปเข้านู่นเลยเหรอหรือต้องสร้าง black hole ให้เท่ากับไทย
Black Hole อ่ะสร้างได้แต่ว่า Essence ที่มี Receive เดียวอ่ะ ต้องทำเป็น แบบที่มันสำเร็จให้หมดก่อน
อืมไม่งั้นจะเปลือง recipe
ซึ่งผมเชื่อว่ามันมีอีกหลายอันที่มีแค่ Receive เดียว
มันยูรี
โอเค
เดี๋ยวผมไปทำ
มันยูรีมีหนึ่ง recipe
อันไหนที่มี
สร้าง crafter เพิ่ม
อันไหนมีหนึ่ง recipe ให้ลุงเอาไฟส่องหน้ามันไว้
จะมาจัดการให้ใช่ไหม
ทำไมเครื่องมันไม่ขยับเลยวะ ทำไม crafting ค้างอ่ะ
Crafting ค้าง
Enrich Carbon เหรอ
มันทำอยู่ปะ
มันไม่ทำอ่ะ มันนิ่งเลยว่ะ หรือมันเข้าคิวเหรอ อ๋อทำมันเข้าคิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
เข้าใจละ
Netherite นี่อีก recipe หนึ่งมันทำดิสตัดทิ้งแล้วเนาะให้เหลืออันเดียว
Netherite มันใช้อะไรนะ
Netherite Gold Nether Essence สามอย่างเป็น
Essence
music disc ชื่อว่าลีน่าเรียน
Nether Essence ตอนเนี้ยเอาเข้ามาได้เลยกับอีกอันหนึ่งคืออะไรนะ
โก
โกน่าจะมีอยู่แล้วมั้ง ถ้าอย่างนั้นก็ให้มันให้ไอ้เครื่อง ให้ไอ้ดำดำดำอ่ะมันเอา Nether Essence เข้ามาเลย
สูตร Enrich Carbon น่าจะค้าง
ไม่ใช่ไปแล้วหรอ
เออนั่นสิอยู่ไหน
ทำไมมันมาปั่น iron ลงไปใน Infuse Alloy วะไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้สั่ง Infuse Alloy เลยนะ หรือใครสั่ง
ไม่น่า
ผมอาจจะมีอยู่ไม่ใช่ไม่น่า
อ๋อ แต่ว่า ดู crafter
ผมสั่ง speed
ดู crafter นี้ มันค้างที่ตรงทำคาร์บอน
Enrich Carbon โอเค
สูตรไหนคาร์บอน
อยู่นี้ โค มันรอโคอยู่หรือเปล่าวะ
เหรอ
ไม่นะทำไมไม่ทำล่ะ นั่นสิทำไมไม่ทำล่ะ
โค มี0อัน ทำไมมันไม่ครับมันไม่มีสูตรครับเป็นเอ๊ะ ไม่มีสูตรครับเป็นโคชิ้นเปล่า มีนี่ ทำไมไม่ทำวะ
นี่มันวิ่งแล้วปะ
เออวิ่งละ แสดงว่ามัน ไปคอขวดกับบางเครื่องเหรอหรือว่ายังไง เออมาแล้วแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือมันอาจจะไปคอขวดที่ไอตัว molecular assembler เนี่ย
อ๋อ
คือมันต้องเกลี่ย
เออ
ผมขอใช้คำว่าเกลี่ยแล้วกัน
อืม เก็ตละ โอ้อันนั้น sheet metal ค้อนอีก โอ
ทอง้
Engineer Hammer ถ้าเราไม่อยากให้มันพังอ่ะไปตี Indestructible ก็ได้
เดี๋ยวนะเล่นใหญ่กันเลยอ่ะ
ใช่ใช่รำคาญ เรามี Indestructible ฟรีอยู่เยอะแยะเดี๋ยวผมไปทำดีกว่า
เยอะแยะ
ฮามา <laughs> Achievement ขึ้นฮามา ให้มันรู้ปะอ้าวตีไม่ได้ ตีจากหนังสือไม่ได้
เง
แต่ว่าน่าจะทำจาก Stella Arcanus อะไรนั่นได้
อยู่ในคอมเล็กครับของทำ
Eternal Stella ทำไมไม่เจอ แสดงว่าไม่มี
มันต้องเอาไปทำ Eternal ไม่หมายถึงว่า Stellar ไอ Stellarite น่ะผมมีอยู่แล้ว
อ๋อ
เอเอ็กปีเตอร์ฟิล เอ็กเพทฟิลออฟอะไรสักอย่างเนี่ยมีอยู่แล้ว
โอเคครับได้แล้วครับ right click use left ไม่ใช่ดิต้องไปตีรวมกันเนี่ย ตีรวมกันที่โต๊ะ
Anvil
Netherite
อืม
โอเค อ้าวทำไม Stella หายเลยเหรอ
อืม
ได้ Engineer มา2อัน อันหนึ่ง Indestruct อันหนึ่งธรรมดา
บาร์ก ก็ช่างหัวมัน
แล้วมัน right click use left คืออะไร Eternal Stella right click use left ไม่เคยใช้ มัน
Right click useless
เออมันเขียน use left right click use left 3แต่ว่าเอาไปคราฟรวมกันหายเลย เอาช่างมันเถอะไม่เป็นไรมีเยอะ indestructible แล้วไงต่อดูซิ
หมายถึงว่าถ้าไป craft รวมน่ะคงได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคลิกขวาลงได้สามครั้ง
โหเหรอ ช่างมันทำละ
ไอ้ห้องเชื่อตรงนี้จะเก็บไว้ไหมหรือจะให้ผมรื้อทิ้ง
ไอ้ cobble เยอะๆนั่นน่ะนะ
อืม
ผมไม่ได้ใช้อ่ะถ้าผมอะนะ
ไม่รู้จะใช้ทำอะไร
Iron Plate โอ้ย Crusher ตั้งไหนดีเอ่ย
ใหญ่มาก
<laughs>
Copper มีกี่ receive บลุง
หนึ่ง
นั่นหนึ่งก็รอก่อน
หนึ่งก็ทำแสงไว้ดีลุงที่ผมบอกอะถ้างั้น crusher เอาไว้ข้างบ้านก่อนแล้วกัน ตรงที่เคยเป็น supply camp ผมไม่สนแล้วผมจะวางละ
Crusher
8อันตรงนี้ หลัง3หน้า2
ทอดดี้
ปรับ
ผมจะขอไอ้ Ender Chest อีกอันหนึ่งที่เอาไว้ต่อพิเศษดำขาวดำได้ไหม
เพื่ออะไรเอ่ย
ผมจะได้เล็กของไม่ผ่านดำดำดำ
อ๋อหมายถึงว่าจะเอาเข้าเซิร์ฟเล็กใช่ไหม
เซิร์ฟใหญ่นี่แหละแต่ว่าผมจะเอาผมจะต่อจาก
อ้าว
drawer ตรงไง ไม่ผ่าน controller ไง ไปอีกช่องหนึ่ง
อืม
ให้มันไปลงทางเดียวกันนะกันดำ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 
ยังไงอ่ะแล้วทำไมลุงไม่ส่งเข้าดำดำดำเลยมันตันใช่ไหม
ใช่
เพิ่ม capacity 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 เพิ่ม capacity
แล้วเราต้องเอาอะไรเอาค้อนเคาะป่าวะ
ดำดำดำเดี๋ยวนะ
อย่าถามผมนะผมจำไม่ได้
ผมทำเป็นดำดำแดงให้แล้วกันลุง
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ดำดำแดงทางนี้
กำลังทำนะ
Once block are assembled, use engineer hammer on the center of the front of the longer side. Should be steel fence. อ๋อเปลี่ยนสูตร แล้วมันสูตรเก่า ดูผิดอัน กลางกับขวา ไม่ถูกตรงไหนวะเนี่ย เสร็จแล้ว ฝากพอยต์แล้วกันนะ
โอเคกว่าจะได้ทำเรียบร้อย
เยี่ยม
Sandstone
ใครเอา advanced card มาโยนใส่ฟาร์มไว้
Advanced Glass
Annihilation Core
อ๋อฮะ อ๋อมันเกินเหรอ
มันอยู่ในฟาร์มต้นไม้ ผมยัดเซิร์ฟเวอร์ไว้นะงั้น
อยู่ในฟาร์มต้นไม้ what
ใช่มันมาอยู่ใน drawer เนี่ย
อ๋ออ๋อโอเค ถ้าใน drawer เข้าใจได้ เพราะว่า priority ตรงนี้มันสูงกว่า drive
นะกลับมาอีกแล้ว
โอเค คือ นี่คือประเด็นของไอ้ drawer นี่เลยมัน
มันดูดมาจากไหนเหอะ
คือมันเป็น two way ไงลุง นึกออกไหมพอมันเป็น two way ใส่เข้าได้ใส่ออกได้แต่ priority ตรงนี้สูงกว่า drive
สูง ใส่ออกมันก็เลยมาอยู่ที่ตรงนี้อยู่ดี
ใช่
Ender Chest มันออกได้ใช่เข้าใจแต่ ไปเราไม่ได้ดึงออกนี่
storage ด้านหลังมันทำลุงไอสิ่งเนี้ยมันทำ
อ้าว
ข่าวดี Niter ไอ้ไม่ใช่ saltpeter ไอ้ blood magic ที่ลุงหาได้อะทำได้นะครับ
เยี่ยม
ทำ
เราได้ต้น saltpeter มาแล้ว
งั้นก็วางเลยครับ
saltpeter ต้องเก็บเป็น essence เพราะว่ามันทำได้2สูตรทำ niter กับไนเตรต
ครับเอาลงฟาร์มเลยครับ
แล้วเดี๋ยว essence มันจะไปโผล่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ก็เดี๋ยวหา drawer มาใส่สักอัน เอ๊ะ drawer ที่ยกหนีไปหายไปไหนแล้ว
ที่ยกออกไปอันเปล่าๆใช่ไหม
ที่
อันเปล่าๆมันจะอยู่สักที่หรืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์เล็กกว่า
เราทำ essence ที่นู่นเลยไหมล่ะหรือว่าไง
มันได้สอง receive ก็โยนเข้าเซิร์ฟไปเลย
ใช่ เดี๋ยวผมมาทำอันแรกก่อน ทำให้มันได้ essence มาก่อน จะได้เอาไปทำเป็นนั่น
Resolution Chamber ก็มาครับที่ แล้วทำไมเราไม่ตัดไปนี่ออกอ่ะ
เพราะว่าเราจะ access essence ไม่ได้ essence ที่ยังไม่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้อ่ะ ก็มันอาจจะต้อง มีการออฟไลน์ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำ เดี๋ยวก็ทำ crafter เพิ่มอีก
Supreme Black Hole Unit
Supreme King จูได้
เย้ย ดึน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 
งา
แล้วเราจะ access black hole ยังไงหรือจิ๊บคลิกขวา
หมายถึงเปิดขึ้นมาเหรอ
ใช่ จิ๊บคลิกขวาเนอะ
มันเปิด inventory ไม่ได้ครับมันได้แต่แบบใส่แล้วก็ เหมือน drawer
จิ๊บคลิกขวาแล้วก็ ใส่ไอเทมเข้าไปอันนึงก่อนเนาะ
ใช่ คลิกขวาเฉยๆนะ แปะที่หน้ามันนะ
อ๋อหน้ามัน
ไปล้างหน้าก่อน
ไม่ใช่
ไม่ได้อะชิปคลิกขวาแล้วก็เอามาใส่ในช่องฟ้ามัน
ได้ปะ มีชิปคลิกขวาด้วย
ถูกป่ะ
อ๋อลอง Saltpeter Essence 0
ถูกไหม
อันนี้มัน ก็น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวลองก่อน
แต่ปกติผมแปะไว้หนึ่งอันก่อนอะ
ไหนจะทำไง
เป็น placeholder อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วผมชิปคลิกขวาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย บังคับมั้งอันนั้นอะ
อืม
โอเคผมนึกว่านี่ด้านหน้าโอเคอันนี้ด้านหน้าก็คือแปะไว้อย่างนี้แล้วก็ทุบออกใช่ป่ะ
ใช่แล้วก็เอามาใส่ในระบบ
โอเค ไหว ลื่น อันไหนดีเอ่ยอันนี้ละกันเต็มพอดีแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ เอาต้นไม้นี้เข้าสู่ระบบจริงได้แล้ว แค่นี้เลยป่ะ
ใช่ ปี World 2
สบายแล้วได้ไนเตรตแล้ว สบายใจ ใช้แค่นั้นจริงๆอะ crusher อะ
อืม
<laughs> You had one job.
อืม
ใช่ผมทำ crafter tier 3อีกสี่ตัวเดี๋ยวเอาไปมาเสียบไปเองเลยนะ
ครับครับ crafter อยู่ในนั้นว่าใน อันเล็ก ไม่ใช่
แปะไว้ให้แล้วไง crafter หันไปดูข้างหลังดิ
อ๋อผมไม่เห็นเห็นแค่บล็อก
เอ้า
บ้าอีกแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวมา
วับไปวับมานะฮะ
โอเคเห็นแล้ว อืม
คอดดี้เอา rune อะไรมาเผาเนี่ย
รูน
อยู่ใน rune forge ของ Mana and Artifice อ่ะ
ผมเผาอะไรผมไม่ได้เผาอะไรเลย
เอ๋
Copper essence
ผมเผาอะไร
ไม่รู้
อ้าว ไม่ได้เผาผมไม่ได้ยุ่งกับเครื่องนั้นเลย
ไฟมันลุก
นั่นแหละ
Copper ingot copper เก็บเป็น ingot หรือเป็นบล็อก
Copper ingot ใช้ง่ายกว่า
ใช่ป่ะในคอมตอนนี้ใช้เป็น ingot ปะ
Copper เหรอครับ
ทองแดงอะ
Copper copper copper
ทองแดง
Copper block ใช้น้อยมากเลยนะ
ทองแดงอลูมิเนียมแมนยูลินทุกอย่างอะ
พวกนั้นยังไม่มี
คอป
ยังไม่มีเลย
ใช่จะเก็บเป็นอะไร
แนะนำให้เป็น ingot ครับเพราะถ้าเกิดว่าเก็บเป็นบล็อกนะเอาไว้ใช้ทำชุดเกราะมังกรอย่างเดียวเลย
แต่มันบรรจุ
อ๋อ
เล็กลงไง
อืม
มันจุเล็กลงก็จริงแต่ปัญหาของมันคือเวลาใช้ก็ต้องทำ recipe อีกอันหนึ่ง
กราฟกลับใช่ไหมอยู่ดี
อ่า
อ๋อ โอเคก็เป็น
ก็
ยังไงอะ
อืม
แล้วแต่ผมได้หมด
ผมให้ชายตัดสินใจเลยอ่ะอืม
แล้วเหล็กเก็บยังไงตอนนี้
เหล็กเป็นอ่ะ
เหล็กตอนนี้เก็บเป็นบล็อกอยู่
เก็บ ingot อะดีแล้ว
โอเค
คือถ้าเกิดว่าคุณเก็บเป็นบล็อกใน black hole แล้วเวลาคุณจะใช้คุณจะต้องใส่ recipe อันหนึ่งเพื่อที่จะดึงมาเป็น ingot
เพื่อแกะออกมาอื่ม
ใช
เออแล้วมันก็จะมีเศษ ingot เหลือ คุณก็ต้องมี black hole ใส่ ingot อีกหรือว่ามันก็จะไปค้างอยู่ในดิสอีกใช่ไหม
ตอนนี้พวกเศษอะใส่ใน disk อยู่แล้ว disk เป็นที่ใส่เศษอยู่แล้วโดยพื้นฐานนะ
อือฮึ
แต่ว่ามันก็ควรจะมันควรจะ cycle อะหมายถึงว่า ใช้แล้วแบบเวียนหมดไปอะไรเงี้ย
เก็บเป็น ingot เถอะอย่าเก็บเป็นบล็อกเลย หนึ่งเปลือง recipe ทำจาก crafter สองก็ต้องเปลือง recipe ย้อนกลับอีก แล้วก็ต้องเหลือเศษทิ้งอีก
ผมได้หมด
อืม
แล้วแต่ทอดดี้อะ
ก็ตามนั้นครับตามนั้นตับก็เป็น ingot ก็ได้มันก็ดู make sense ดี
แล้ว Netherite อะครับ Netherite Essence นี้ไม่มีอะไรเลยอะ
หมดแล้วดูดไปแล้ว
อ่ะแล้วลุงแปะไฟไว้คือ
ก็เอาออกได้
อ๋อ แล้วแปะทำไม
ก็ก่อนหน้านั้นไง
มันมี อ๋อ มันตอนแรกจะทำสูตรเดียวถูกไหม แล้วพวกนี้มันมี base ในคอมยังผมจะได้เอาเข้า
เนี่ยมาต้อน คิดว่ายัง
อันไหนเอ่ย
Copper ingot Aluminum ingot Manyullyn ingot Lead ingot
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีเลย ก็คือ
สร้าง black hole มารัวๆเลยจ้ะ
โอเค โอ้ สูตรผิด คีป เราเช็คง่ายๆได้ไหมว่าใน Black Hole Controller ยังไม่มี ingot แบบไหน กรณีแบบเมื่อกี้ หรือว่าเราต้องไป search เอง
อืผม search ดูเองอะนะ
อืม
มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อกี้ที่บอกว่า Black Hole มีข้างบนคือตรงไหน
มีข้างบน
อยู่ในกล่อง obsidian ผมเอา
อ๋อที่ลุงบอกมา
หมายถึงอะไร black hole black hole อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์
โอเค เมื่อกี้ไม่รู้มีใครบอกอยู่ข้างบน
มาสั่ง craft ได้เลย ชายตอนนี้ชายมีขีดเลือด Wither อยู่ที่ตัว
มีครับ
ไม่บนกลางจอลงมานี่
ผมกดปิดไปแล้วมันก็มีอีกอยู่ดีครับ
อ๋อชายทำแล้วทีหนึ่ง
อ๋อทำไปแล้วใช่ไหม
อ้าวทำไมสตาร์ทไม่ได้ ค้างเหรอหรือว่าอะไร ทำไมผมสั่งครับ
สตาร์ทไม่ได้
เออ ทำไมผมสตาร์ทไม่ได้
เพราะว่าของไม่ครบอะป่ะ
ครบนะ
นะไม่ครบไม่ครบ
ครบดิ ไม่ครบมันจะกดสตาร์ทได้
แผ่นกระดาษ dissolution แผ่นกระดาษ dissolution
อ๋อ อ๋อ อ๋อเข้าใจ
มันไม่ยอมดึงมา
มันไปอยู่นู่น
เออเนี่ยตรงเนี้ย มัน
ตัดออกก่อน เนี่ย advanced card เนี่ยมันย้อนกลับมาตลอดเลย
ผมสั่งทีละ3แล้วกันนะ
ตรงนั้นน่ะต้องรีบเคลียร์ให้ได้มากที่สุดเลย อันนี้คือแบบสิ่งที่ผมกังวลตั้งแต่ตอนที่ชายบอกว่าให้ต่อ drawer เข้ามาเลยอะ
Priority อืม
บอกเลยแบบผมเห็นเลยอะว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่
อืม
แต่มันต้องค่อยๆย้าย
ผมงงว่าเราล็อกไปเลยไม่ได้เหรอ
ล็อกไปเลยล็อก drawer ใช่ไหมครับ
อ๋อ มันก็ยังใส่เข้ามาอยู่ดีถูกป่ะ
ผมใส่ priority -1000 ได้ไหม
เฮ้ย มันก็มาเต็มอยู่ในดิสก์ไม่ได้
ใช่มันจะเต็มอยู่ในดิส
งั้นก็ต้องรีบ
ผมรู้แล้ว
disconnect ตรงเนี้ย
ต้องห้ามมี drawer ที่ว่างอยู่ตรงนั้น
มันก็ไม่มี buffer ใช่
ปัญหาจบไหม อ๋อ ของการย้ายทุกอย่างเข้าคอม ของที่เป็น magic
อืม
โอเค
ใช่
นานเหมือนกันนะกว่าจะได้หนึ่งอันนะครับ
ใช่นานนานอยู่
มาแล้ว black hole หลุดมาทางนี้ ใช่มาเอา black hole อยู่ที่นี่ได้เลย
<laughs>
Black Hole Controller ใส่ได้ทั้งแทงทั้งไอเทมใช่ไหม
มีสองอันครับ
หมายถึงว่าใส่ได้ทั้งไอเทมและ fluid ในอันเดียวกัน
ใช่
โอเค โอเค
controller เป็นตัวเดนแทง เอ้ย
แต่ผมแยกเป็นสองชั้นเฉย
โอเค โอเค ลุงตรงนั้นมี black hole ใช่ไหม กี่อันนะ
เออมาแล้วอันนึง
ใส่กลับมาในคอมเลยครับ
หายไปแล้ว
ตอนนี้จะมี copper lead manyullyn โอ้อลูมิเนียมทำไมมาอยู่ตรงนี้
มีทางผมเอาเข้าไปยัดดิสไว้ได้ไหมในของพวกนี้
ๆอะไรเนี่ย
เนี่ยพวกเศษพวกอย่างท่อ flux ท่อควอสเนี่ยมันมาติดอยู่ที่นี่ก็เยอะเลย
อืม priority ตรงนั้นน่ะมันสูง
ตอนนี้ทอดดี้มีตู้ drive อันเดียวปะ
ใช่ครับ
เรา format drive พวกนี้ไม่เอา essence ได้นี่
ได้
ถ้าจะแก้ปัญหาแบบเฉพาะหน้า แต่ว่าถ้าเกิดจะย้ายก็ต้องย้าย essence ทั้งหมดเลยนะตอนนี้
อืม
ต้องรื้อ drawer ตรงนั้นให้ไม่มีอ่ะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
<laughs> มันไม่ดูดเข้าไปแล้วอ่ะ ทั้งๆที่ผมมี Manyullyn ผมมี Lead Ingot อะไรพวกนั้นแล้วนะในคอมอ่ะ
อ่า
ใส่ใน black hole แล้วแต่ทำไมมัน
อ๋อฟิลเตอร์
ฮะ
ฟิลเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม
ฟิลเตอร์คือไหนตรงไหน
ตรงที่ดูดเข้าดำดำดำ
อ๋อ
ของ pipes อ่า
โอเค filter lead ingot โอเค อย่างนี้นี่เอง เออดี copper เออ อีกเยอะเลยว่ะ nugget แสดงว่าต้องมีการ craft อะไรอยู่แล้วมันค้างแถวนี้ หรือว่าการที่เมื่อกี้
อืม
สั่ง craft แล้วมันไม่ค่อยเดิน เพราะว่ามันค้างอยู่พวกนี้
เป็นได้
Supreme Black Hole Unit มาอยู่ตรงนี้3อัน โอ้โห
<laughs>
Aquamarine Essence นี่ไงทำได้อันเดียว Aquamarine อ่ะ ดูซิ Aquamarine จะเข้าตรงไหน โอเค เยี่ยม
ทำเอทิลีนนะ
ไม่เข้าพวกนี้ว่ะ ทำไงดีวะ เพราะมันน่าจะ nearest first น่าจะเท่ากันแล้ว 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 นั่นไง ตรงนั้นไม่ใช่ nearest แล้ว งั้นต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการอ้อมสาย ไม่งั้นก็ยังคงเข้าที่เดิมตลอดอยู่ดี ต้องแบบนี้แทน แบบนี้แทน โอเค Nether Star เราจะเก็บเป็น ชิ้นหรือเป็นบล็อก เก็บเป็นชิ้นก็ได้มั้งถ้างั้นอ่ะ เอาบล็อกออก
อือหือ
Azure Electrum โห เรามีอันนี้ด้วยเหรอ Silent Gear ว่ะ
ผมตอนแรกผมจะลองทำธนู แต่พอดี
<laughs>
แต่พอดีมีคนไปตบมังกรเรียบร้อยแล้ว ก็เลยแบบอ้าวโอเค
<laughs>
รู้สึกผิดแปลก
ไม่ก็ดีแล้ว
ๆรู้สึกที่เรากำลังเล่นมอดนี่มีปัญหากับเด็กสายศิลป์
ก้อนนะ
ไม่ใช่สิเด็กที่ไม่เรียนเคมี
ก้อนนะ
แต่ก็สามารถมาเรียนในนี้ได้
เอ้ย